สวัสดีครับผมเปียวอิคึวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำการลดน้ำหนักด้วยเวลาเจ็ดวันนะครับ ดูเอ่อมามาดูไอ้น้ำหนัก ก่อนเริ่มกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ น้ำหนักก่อนเริ่มมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะฮะ ก็ด้วยเวลาเจ็ดวันนะฮะมารอดูกันว่าผมจะลดได้สักกี่กิโลนะฮะ เดี๋ยวเราติดตาม ครับผมก็ สำหรับอาหารเช้านะครับก็ ผมกินก๋วยเตี๋ยวนะครับธรรมดานะครับ แล้วก็อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงผมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ อ่ะพอมาอาหารเย็นนะครับวันนี้ก็จะเป็น บะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมาม่านะฮะเนี่ยยี่ห้อมาม่า แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง รวมกัน ไม่มีข้าวเหนียวนะฮะกินแค่นี้วันนี้ ผมก็สำหรับวันที่สองนะครับ อาหารเช้านะครับก็คือผมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ แล้วก็อาหารเที่ยงก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ พอมาอาหารเย็นนะฮะนี่ครับไข่ไก่ สามฟองแล้วก็ ข้าวเหนียวสิบบาทนะครับกินแค่นี้ครับ ครับผมสำหรับ วันที่สามนะครับก็ ตอนเช้าก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะฮะ ตอนเที่ยงก็ไม่ได้กินนะฮะ แล้วก็ มาอาหารเย็นนะฮะอาหารเย็นก็จะเป็น นี่ฮะแคบหมู ยี่สิบบาท แล้วก็ ข้าวเหนียว ยี่สิบบาทนะครับวันนี้จะกินข้าวเยอะกว่าเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะ ครับผมก็ วันนี้วันที่สี่นะครับก็ อาหารเช้านะครับก็เช่นเคยครับไม่ได้กินอะไรเลยอาหารเที่ยงก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ พอมาอาหารเย็นนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวนะครับธรรมดานะครับ ก็วันนี้วันที่ห้านะครับก็ อาหารเช้าผมก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ พอมาอาหารเที่ยงผมกินก๋วยเตี๋ยวนะครับธรรมดา นี่ครับลูก นะครับแล้วก็อาหารเย็นนะครับก็จะเป็นนี่ครับลูกชิ้นกินลูกชิ้นอย่างเดียวนะฮะ สี่สิบบาท ครับผม ครับผมก็ วันนี้วันที่หกนะครับ ก็สำหรับข้าวเช้านะครับ ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินอะไรเลยเหมือนกันนะครับ แล้วพอมาข้าวเย็นนะฮะ นี่ครับ เอาไก่ ยี่สิบบาท แล้วก็ ข้าวเหนียวครับ ยี่สิบบาท นะครับผม ผมวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ ก็ อาหารเช้าผมก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ พอมาอาหารเที่ยงก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้กินอะไรเลย แต่พอมาอาหารเย็นนะฮะ ผมจะกินเป็นผลไม้แทนนะฮะ แก้วมังกรนี่ครับสองลูก กินแค่นี้ครับวันนี้ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเรามาดูนะครับว่าผมสิ่งที่ผมทำไปอ่ะมันลดได้เท่าไหร่นะครับ มา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ที่ชั่งแล้ว นะครับ นี่ครับ ดูกันเลย เจ็ดสิบจุดห้าครับ เจ็ดสิบจุดห้านะฮะ ใครที่สนใจก็ลองเอาไปทำดูนะฮะ วิธีนี้ลดได้ลดเยอะด้วยนะครับแค่เจ็ดวันเอง ลองไปทำดูครับ สวัสดีครับ